ในบรรดาเกจิอาจารย์ทั้งหลายทั้งปวงแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ต้องยกให้สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเป็นยอดเกจิอาจารย์ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตเดิมชื่อโต ถือกำเนิดในแผ่นดินรัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเมื่อวันพฤหัสบดีเดือนห้าขึ้นสิบสองค่ำปีวอก ตรงกับวันที่สิบเจ็ดเมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เวลาประมาณ หกนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีที่บ้านอำเภอบ้านโพจังหวัดอุตรดิตถ์ แล้วย้ายไปอยู่ที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่ออายุสิบสองปีบริบูรณ์บรรพชาเป็นสามเณรพ.ศ. สองพันสามร้อยสี่สิบสอง ตรงกับปีวอกแล้วไปศึกษาพระปริยัติธรรมกับสมเด็จพระพุทธาจารย์นาคปรเรียนเอกที่วัดระฆัง ต่อมาเมื่ออายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์ซึ่งตรงกับปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบ ปีเถาะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้อุปสมบทเป็นนาคหลวง ให้ฉายาว่าพรหมรังสีและเรียกว่าพระมหาโตตั้งแต่นั้นมา สมเด็จพระพุทธาจารย์โตมาปกครองวัดระฆังโฆสิตารามในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ซึ่งในขณะนั้นมีสมณศักดิ์เป็นพระธรรมกิติ ปรากฏว่าเมื่อท่านออกจากพระบรมมหาราชวังแล้วท่านก็แบกพัดยศไปเองไปร่ำลาญาติโยมและพระสงฆ์ที่วัดมหาธาตุแล้วลงเรือข้ามฟากไปที่วัดระฆัง หอบข้าวของไปพรุงพรังใครจะช่วยถือก็ไม่ยอม ในขณะที่ท่านปกครองวัดระฆังนั้น ตรงกับปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า ปีชวด ขณะนั้นท่านมีอายุ หกสิบห้า ปีท่านเป็นนักเทศน์ที่ขึ้นชื่อและยังโด่งดังในเรื่องของวัตถุมงคลมากมายสร้างความศรัทธาให้แก่ชาวบ้านมากมายไม่ว่าจะใกล้หรือไกลต่างนิยมมาสักการะและฟังเทศน์เป็นประจำ นอกจากนั้นพระพุทธาจารย์โตยังเป็นผู้เชี่ยวชาญในพระไตรปิฎกถึงกับได้รับการยกย่องว่าเป็นพระหนังสือดีองค์หนึ่งในสังฆมณฑล จึงสามารถเห็นได้จากหอพระไตรปิฎก ที่ยังคงเห็นอยู่ข้างโบสถ์เก่าจวบจนทุกวันนี้ที่วัดระฆัง ด้วยความศรัทธาอย่างแรงกล้าของสาธุชนที่มีต่อสมเด็จพุทธาจารย์โตและความรักเมตตาที่ท่านมีต่อประชาชนทำให้ความเคารพรักสักการะยังคงมีอยู่จวบจนชั่วลูกหลานสืบต่อมา
สมเด็จพุทธาจารย์โตครับ ซึ่งในชาวบ้านแถวนี้ก็เรียกกันว่าหลวงพ่อโตหลวงปู่สมเด็จเท่านั้นแหละครับ ประวัติเดิมของท่านเนี่ยที่ผมจำได้และมีผู้ใหญ่เคยได้เล่าให้ผมฟังว่ากุฏิท่านอยู่ข้างมุมโบสถ์นั่นนะซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วรื้อกันไปหมดแล้ว นะเสาเอกของท่าน ก็อาจารย์หิน พระครูสังฆรักษ์หินเอาไปทำเป็นพระพิมพ์สมเด็จ เสาเอกของหลวงปู่โตนะฮะ เวลานี้ยังในโบสถ์อีกประมาณศอกเศษๆลูกศิษย์ที่ทันหลวงปู่โตก็เสียชีวิตหมดแล้ว ชาวบ้านแถวนี้เคารพแล้วก็รักใคร่ นับถือมากอะฮะเป็นชีวิตจิตใจเลยซึ่งตัวกับผมเองเหมือนกันว่า ผมจะไปไหนก็ตามถึงจะไม่ได้แขวนพระอะไรแต่ผมก็ขอบารมีหลวงปู่ เป็นที่พึ่งเป็นที่รักษาคุ้มครองชีวิตตลอด
สมเด็จพระพุทธาจารย์โต อาจเพราะท่านชื่อโตท่านจึงนิยมสร้างของโตๆในทุกๆที่ที่ท่านไปอยู่ และอีกสักครู่ครับรายการเราจะพาท่านไปเปิดบันทึกตำนานต่อที่วัดอมตรสบางขุนพรหม จากวัดระฆังโฆสิตาราม ท่านสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ท่านยังได้มาสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่อีกชิ้นหนึ่งนั่นก็คือเจดีย์โตซึ่งอยู่บริเวณหน้าโบสถ์วัดใหม่อมตรสหรือที่ชาวบ้านเรียกกันง่ายๆว่าวัดบางขุนพรหม ในสมัยก่อนนั้นชื่อว่าวัดวรามตาราม รอบๆบริเวณวัดยังเป็นที่ว่างมากมายแตกต่างจากปัจจุบันนี้ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าขลัวโตท่านได้มาสร้างพระเจดีย์โตไว้ที่หน้าโบสถ์ ตามตำนานกล่าวไว้ว่า ท่านได้บรรจุพระผงสมเด็จและวัตถุมงคลมากมายในพระเจดีย์
การสร้างพระในสมัยนั้นตามประวัติเล่ากัน ว่าเสมียนตราด้วงต้นตระกูลทักกุเศษ ได้ช่วยเหลือดูแลตั้งแต่สมัยสมคุณสมเด็จยังเป็นสมณเณร เรียนศึกษาอยู่ ในสำนักวัดสังเวชวิทยารามกับวัดอินทรวิหาร แล้วก็ไปมาผ่านวัดใหม่วัดเอี่ยมช่วยกันดูแลตาม พระดำรัสของรัชกาลที่หนึ่งที่สอง ก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดมาก เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าท่านจะมาพักมาอาศัยมาเล่าเรียน มาจำพรรษาไม่มีไม่มี มีแต่ว่าเสมียนตราด้วงได้รับบรมราชโองการ ให้ช่วยดูแล สมเด็จโตเมื่อเป็นเณร เมื่อครบอายุบวชก็ท่านก็ให้ไปบวชทางบ้านเดิม กลับมาก็ไปอยู่ เรียนจบจากวัดระฆังวัดมหาธาตุแล้วก็ไปเป็นสมเด็จอยู่วัดระฆัง จากรายละเอียดเท่านั้นเองนี่นี่สำหรับที่วัดนี้แต่ส่วนการมรณภาพตามประวัติจริงๆนั้น ประวัติของพญาทิพโกษา ลงไว้เป็นหลักฐานว่าท่านมรณภาพไว้ที่ศาลาวัดอินทรวิหาร และนำศพของท่านไปรดน้ำ ที่วัดระฆัง พระสมเด็จที่สร้างไว้ เข้าใจว่าคงจะตั้งพระตายจะบรรจุไว้ในพระเจดีย์ของวัดระฆังวัดอินมาแต่ว่านำ พระที่มีอยู่นั้นไปแจกในงาน รดน้ำศพของท่านหมดเสียที่วัดระฆัง โดยเหตุนี้วัดระฆังจึงไม่มีพระสมเด็จบรรจุ แต่มีหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ซึ่งหลวงปู่ภูได้ปฏิสังขรณ์เติมมาเป็นองค์ใหญ่อยู่ขนาดนี้นี่นี่ตามที่รู้รายละเอียดนะ จากบางคำ
และนอกจากพระเจดีย์โตที่วัดใหม่อมตรสนี้แล้ว สมเด็จพระพุทธาจารย์โตท่านก็ยังเดินทางโดยทางเรือไปยังตำบลชัยโยอำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทองติดต่อกับตำบลพระรามอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี ตามตำนานกล่าวไว้ว่าท่านขลัวโตได้สร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่ไว้ที่นี่ อีกสักครู่ครับท่านผู้ชมจะได้เปิดบันทึกตำนานต่อจากรายการเรา วัดเกตชัยโยอ่างทอง ที่วัดชัยโยนี้บางคนเรียกว่าวัดเกตชัยโย ในสมัยก่อนนั้นเป็นวัดราษฎรสามัญธรรมดาค้นคว้าไม่ได้ว่าใครเป็นผู้สร้างเพราะเป็นวัดเก่าแก่มาช้านาน ตั้งอยู่บนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาที่อำเภอชัยโยตำบลชัยโยจังหวัดอ่างทอง พื้นที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีเนื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่ สาม วา แต่ละด้าน มีเสาศิลาขนาดใหญ่ปักไว้เป็นเขตวัด วัดเกตชัยโยนี้เริ่มมีผู้สนใจมากขึ้นเรื่อยๆจนเป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วไป เมื่อครั้งสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเจ้าอาวาสวัดระฆังโคสิตารามมาสร้างพระพุทธรูปใหญ่ขึ้นในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ การสร้างพระพุทธรูปขึ้นนั้นในครั้งแรกสร้างเป็นพระพุทธรูปนั่งขนาดใหญ่โตมากใช้วิธีก่ออิฐสอดิน แต่แล้วก็หักพังทลายลงในเวลาไม่นานนักหลังสร้างเสร็จ ครั้งที่สองสร้างขนาดเล็กลงกว่าเดิม แต่ก็ยังนับว่าเป็นขนาดที่ใหญ่โตมาก แต่ครั้งนี้ก่อสำเร็จเป็นพระพุทธรูปนั่งขัดสมาธิเป็นปูนขาวไม่ได้ปิดทองนั่งอยู่กลางแจ้งสามารถมองเห็นได้ชัดเจนจากที่ไกลๆ ตามตำนานกล่าวไว้ว่าต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงทอดพระเนตรพระพุทธรูปใหญ่นั่งกลางแจ้งตากแดดตากฝนจึงได้แวะสักการะ ก็มีพระราชศรัทธาตั้งพระราชหฤทัยจะปฏิสังขรณ์ให้สมบูรณ์ ครั้นกลับถึงกรุงเทพมหานครแล้วจึงมีพระราชโองการโปรดเกล้าให้เจ้าพระยารัตนบดินทร์ขึ้นมาทำวิหารถวายพร้อมทั้งปฏิสังขรณ์และมีพระราชโองการโปรดเกล้าให้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประดิษฐ์วรการ นายช่างปั้นพระพุทธรูปพระหัตถ์ยอดเยี่ยมในสมัยนั้น ท่านพิจารณาว่าจะก่อสร้างเท่าเดิมใหญ่โตเท่าเดิมเห็นจะไม่ได้ จึงตกลงรื้อออกใหม่ทั้งองค์ ครั้งนี้ใช้โครงเหล็กแล้วฉาบปูนแล้วลดขนาดเล็กลงเหลือเท่าปัจจุบันนี้นับเป็นการก่อสร้างครั้งที่สามเป็นพระพุทธรูปนั่งขัดสมาธิซ้อนพระหัตถ์ตามลักษณะเดิมที่สมเด็จพระพุทธาจารย์โตสร้างไว้แต่ครองจีวรและผ้าสังฆาติกว้าง ขนาดหน้าตักแปดวาหกนิ้วสูงสิบเอ็ดวา
ประวัติความเป็นมาของวัดชโยนี้นั้นเนี่ย วัดชโยนี้เป็นวัด สามัญ หมายถึงว่าไม่ได้มีชื่อเสียงอะไร แต่ต่อมา ครั้งหนึ่งสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี เจ้าวาดวัดระฆัง กรุงเทพมหานคร ได้ขึ้นมาสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ไว้ ณที่วัดชโยนี้ ซึ่งการสร้าง พระพุทธรูปองค์ใหญ่นี้นั้นนะ สร้างถึงสองคราวด้วยกัน คราวแรกสร้าง ใหญ่ที่สุด จนปรากฏว่า ก็พังลงมา สร้างครั้งที่สอง พอครั้งครั้งที่สองแล้วก็สำเร็จสมความปรารถนา ต่อมาเมื่อปี สองพันสี่ร้อย สามสิบ รัชกาลที่ห้าท่านเสด็จประพาสเหนือ ได้มาเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ซึ่งขรัวโตได้สร้างไว้ กลางแจ้งไม่มี วิหารคลุม พระองค์จึงปรารภให้ เจ้าบรมวงศ์เธอ รัตนบดินทร์ ได้ขึ้นมาสร้างพระวิหารครอบ ขณะที่ทำการสร้างวิหารครอบนั้นก็ปรากฏว่ามีการกระทุ้งราก พระก็พังลงมา เมื่อพระองค์ทรงทราบก็ได้รับรับสั่งให้ พระเจ้าวรดิต ประดิษฐ์วรการ ขึ้นมา สร้างพระพุทธรูปองค์ใหม่แทนองค์เก่า มีหน้าตักกว้าง แปดวา หกนิ้ว สูง สิบ เจ็ดวาหนึ่งศอกเจ็ดนิ้ว แล้วก็ได้สร้างพระวิหารครอบพร้อมทั้งพระอุโบสถ ทำกันจนถึงแปดปีด้วยกัน จึงสำเร็จ เมื่อสำเร็จแล้วท่านก็พระราชทานชื่อ พระพุทธรูปว่าพระมหาพุทธพิมพ์ พระมหาพุทธพิมพ์และมีการจัดฉลองกันถึงสามวันสามคืนด้วยกัน นี่คือประวัติย่อๆของ พระมหาพุทธพิมพ์ที่สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีมาสร้างไว้ณวัดชโยนี้
หลังจากสร้างเสร็จทรงพระกรุณาโปรดเกล้ายกฐานะวัดชัยโยขึ้นเป็นอารามหลวงในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด รวมใช้เวลาปฏิสังขรณ์นานถึงแปดปีแล้วพระราชทานนามพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นนี้ไว้ว่าพระมหาพุทธพิมพ์ และอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นที่สักการะบูชาของสาธุชนทั่วไป และที่เป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์เมื่อเร็วๆนี้ก็คือรูปหล่อหลวงพ่อโตที่สร้างขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่ห้า ตามตำนานกล่าวไว้ว่ารูปหลวงพ่อโตที่กล่าวมานี้สร้างขึ้นในประเทศฝรั่งเศสโดยช่างที่สร้างคนเดียวกับที่สร้างอนุสาวรีย์พระบรมรูปทรงม้า
รูปหล่อของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีองค์นี้นั่นนะ เป็นรูปหล่อที่รัชกาลที่ห้า ท่านสร้างถวายไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรูปหล่อนี้เนี่ย มีอยู่สองรูปด้วยกัน คือรูป ที่วัดชโยนี่รูปหนึ่งครับ ที่วัดระฆังโฆสิตารามรูปหนึ่ง แล้วตามประวัติก็ได้ทราบว่ารูปหล่อเนี่ยสร้างมาจากจากประเทศ ฝรั่งเศส ซึ่งพร้อมกับม้าที่พระองค์ทรงทรงอยู่ปัจจุบันนี้ มีสององค์ด้วยกัน นะ เพราะฉะนั้น รูปหล่อพระโตนี้ก็ได้เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดอ่างทองมาเป็นระยะเวลาประมาณร้อยกว่าปี ปรากฏปรากฏว่า เมื่อวันที่ สิบเก้าถึงสามสิบ ตุลาคม ก็ได้มีผู้ร้ายได้ลอบลักเอาไป โดยจุดมุ่งหมายของผู้ที่เอาไปนั้นเราไม่ทราบว่า จะเอาไปทำอะไรเพื่ออะไร เพราะว่ารูปหล่อตามปกติแล้วเนี่ย ไม่มีใครเขารักกัน <laughs> มันเป็นรูปประจำ ประจำวัดแต่ละวัดนะ เช่นวัดนี้พ่อโตมาสร้างท่านก็หล่อรูปเอาไว้ โดยที่ให้ประชาชนทั้งหลายได้เคารพสักการะบูชากัน แต่ก็ด้วยอำนาจแห่งความศักดิ์สิทธิ์ ของ ดวงวิญญาณของสมเด็จโตพรหมรังสี จึงได้ผลักดันให้ลูกของท่านนี้ได้กลับคืนมาสู่ พระวิหารอย่างเดิมมันก็เป็น เป็นที่น่าปลาบปลื้มใจแล้วก็ภูมิใจ แก่บรรดาพี่น้อง ชาวพุทธทั้งหลาย ที่ ได้ นับถือสมเด็จโตทุกๆท่านนะแล้วก็เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้แก่พระภิกษุสามเณรทุกรูป ในวัดชโยนี้
และสิ่งที่สมเด็จพระพุทธาจารย์โตสร้างขึ้นในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นั้น ตามตำนานยังมีระบุอีกและก็เป็นสิ่งที่ใหญ่โตและเป็นชิ้นสุดท้ายในชีวิตของท่านอีกสักครู่ครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากวัดเกตชัยโยจังหวัดอ่างทอง ตามตำนานยังกล่าวถึงวัดอินทรวิหารที่กรุงเทพมหานคร ที่ที่สมเด็จพระพุทธาจารย์โตสร้างพระพุทธรูปยืนที่สูงที่สุดในโลก ปางทรงบาทก่อด้วยอิฐฉาบปูนประดับกระจกโมเสสทองคำ ยี่สิบสี่ เค สูง สิบหก วา กว้าง ห้า วา สองศอก สร้างในสมัยรัชกาลที่สี่ ประมาณพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบ มีพระนามว่าพระศรีอริยเมตไตร และตามตำนานยังกล่าวไว้ด้วยว่าที่ท่านสร้างปางยืนทรงบาทเพราะว่าท่านขลัวโตท่านทรงเจริญเติบโตและหัดเดินที่นี่
สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ก็มีความเกี่ยวข้องกับ วัดอินทรวิหาร โดยท่านก็ได้ริเริ่ม สร้างองค์หลวงพ่อโตที่ยืน แต่ท่านก็สร้างไม่ยังไม่สำเร็จก็ถึงแก่มรณกรรมไป ซึ่งต่อมา อดีตท่านเจ้าวาดองค์ก่อนก็ได้สร้างสืบต่อมาจนสำเร็จ เมื่อปีพศสองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบ สำหรับพระอุโบสถหลังเก่านั้นก็ได้ทำการรื้อถอนไปแล้ว และที่มองเห็นอยู่ในขณะนี้ก็ได้ทำการสร้างใหม่ทั้งหลัง สำหรับองค์พระประธานในพระอุโบสถนั้น ก็ยังอยู่ยังรักษาไว้อย่างเดิม
ตามตำนานกล่าวไว้ว่าท่านขลัวโตสร้างได้แค่ครึ่งองค์พระยืนท่านก็มรณภาพด้วยโรคชราในปีที่ห้าแห่งแผ่นดินสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่วัดอินทรวิหารหรือวัดบางขุนพรหมในบนศาลาเมื่อวันเสาร์เดือนแปดแรมสองค่ำปีวอกตรงกับ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันสี่ เวลาเที่ยงคืนคิดทดหักเดือน อาจารย์ตามสุริยคตินิยมรวมแปดสิบสี่ปีหรือพรรษาที่หกสิบสี่ จะเห็นได้ว่าตามตำนานที่กล่าวเอาไว้ มีวัดที่เกี่ยวข้องกับท่านเป็นหลักใหญ่ๆถึงสี่วัด โดยเรียงตามลำดับจากวัดระฆังไปสู่วัดใหม่อมตรสหรือวัดบางขุนพรหมวัดเกตชัยโยจังหวัดอ่างทองแล้วท่านก็มรณภาพที่วัดอินทรวิหาร แต่ทุกวัดที่ท่านเกี่ยวข้องท่านก็จะมีอนุสรณ์สถานอยู่ซึ่งก็มีความหมายและมีขนาดใหญ่โตตามชื่อของท่านซึ่งยังปรากฏให้เราและท่านได้เห็นกันชั่วลูกชั่วหลาน